สาวใบเตยจะได้เห็นหน้าลูกสาวพรุ่งนี้แล้วจ้าสำหรับดีเจแมน ณ อยุธยา กับศรีภรรยาสุดแซ่บอย่างใบเตยสุธีวัน เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ออกมาประกาศข่าวดีค่ะว่า มีลูกแล้ว ซึ่งก็ทำให้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ ทั้งคู่ก็ได้ตั้งชื่อลูกสาวเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะว่า น้องเวทมนต์เด็กหญิงดั่งต้องมนตรา กุญชรณอยุธยา เรียกได้ว่ามีความหมายดีมากๆ และเป็นชื่อที่เก๋สุดๆไปเลย ทีเดียวค่ะ ตอนนี้ทั้งใบเตยดีเจแมนก็ดูจะเห่อลูกสาวคนแรกหนักมากๆ เตรียมซื้อห้องแล้วก็ทำห้องของใช้ให้ลูกสาวไว้กันแบบเต็มที่แล้วก็พร้อมมาก รวมถึงยังมีการซื้อบ้านหลังใหม่ต้อนรับลูกสาวอีกด้วย เรียกได้ว่าเกิดมาน้องเวทมนต์ก็พร้อมทุกอย่างถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยค่ะ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกสาวของคุณแม่ใบเตยและคุณพ่อดีเจแมน ก่อนหน้านี้ใบเตยดีเจแมนได้จัดปาร์ตี้ baby shower เพื่อเป็นการรวมตัวกันของคนในครอบครัว และเพื่อนๆที่สนิทมาร่วมฉลองเตรียมต้อนรับสาวน้อย พร้อมนำของขวัญที่ทุกคนจัดเตรียมรอมาให้กับหลานสาวก่อนจะถึงกำหนดคลอดค่ะ โดยคุณพ่อและคุณแม่ก็ได้รับไว้แทนก่อน งานนี้หลายคนคงจะนับหลัง รอกันแล้ว ซึ่งงานนี้คุณก็ลุ้นมากๆเลยแหละค่ะว่าออกมาจะหน้าตาเหมือนใครระหว่างคุณพ่อหรือคุณแม่ บอกได้เลยนะคะว่าต้องน่ารักน่าชังมากๆค่ะ ล่าสุดนี้สาวใบเตยออกมาโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันแม่ค่ะ พรุ่งนี้จะได้เจอหน้าลูกสาวแล้ว ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต 9 เดือนกับการรอคอยมันคุ้มค่าจริงๆ งานนี้ก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และตื่นเต้นไปกับสาวใบเตยกันเพียบค่ะ ยังไงก็ตามคงต้องมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ขอให้น้องเวทมนต์ งานนี้ก็มีแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และตื่นเต้นไปกับสาวใบเตยกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ ใกล้คลอดแล้วค่ะในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ ยังไงก็ขอให้น้องเวทมนต์ออกมาลืมตาดูโลกกว้าง ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยค่ะ